สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูจอยกับสาระการเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลและสถานที่รอบตัวหนู หน่วย ครอบครัวหรรษา เมื่อวานนี้เด็กๆเรียนกันเรื่องอะไรเด็กๆจำได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เมื่อวานเราเรียนกันเรื่อง My Family ครอบครัวของหนู แล้วเด็กๆจำสมาชิกในครอบครัวของเด็กๆได้ไหมคะว่ามีใครบ้าง เดี๋ยววันนี้ครูจอยมีเพลงสนุกๆมาให้เด็กๆได้ทบทวนนะคะ ว่าสมาชิกในครอบครัวของเรามีใครกันบ้าง เดี๋ยวให้เด็กๆไปเคลื่อนไหวร่างกายพร้อมกับดูคลิปไปด้วยนะคะ
Daddy finger, daddy finger, here I am, here I am. How are you today? Very well, I thank you. Run away, run away. Mommy finger, mommy finger, here I am, here I am. How are you today? Very well, I thank you. Run away, run away. Brother finger, brother finger, here I am, here I am. How are you today? Very well, I thank you. Run away, run away. Sister finger, sister finger, here I am, here I am. How are you today? Very well, I thank you. Run away, run away. Baby finger, baby finger, here I am, here I am. How are you today? Very well, I thank you. Run away, run away.
คลิปเพลงที่เด็กๆได้ดูไปเมื่อสักครู่นี้ ชื่อว่าเพลง The Finger Family แล้วเด็กๆพอจะจำได้ไหมคะว่าสมาชิกในครอบครัวของหนู มีใครในครอบครัวนิ้วมือบ้าง เก่งมากเลยค่ะ ในครอบครัวของหนูก็จะมี Daddy ก็คือคุณพ่อ Mommy ก็คือคุณแม่ Brother ก็คือพี่ชายหรือน้องชาย Sister ก็คือพี่สาวหรือน้องสาว และก็ยังมี Baby ก็คือน้องคนเล็กนั่นเอง แล้วเด็กๆล่ะคะ เป็นใครในครอบครัว เป็นพี่ชายหรือน้องชาย หรือว่าเป็นพี่สาวหรือน้องสาว หรือว่าเป็นเบบีน้องคนเล็ก แล้วเด็กๆทราบไหมคะ นอกจากจะมีคุณพ่อคุณแม่ มีตัวเด็กแล้วก็มีพี่ชายน้องชาย พี่สาวน้องสาว แล้วก็เบบีน้องเล็กแล้ว เด็กๆอาจจะมีคุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยาย ที่อยู่ในบ้านของเด็กๆด้วยนะคะ แล้วเด็กๆทราบไหมคะว่า สมาชิกแต่ละคนที่อยู่ในบ้าน ก็มีหน้าที่ที่แตกต่างกันค่ะ วันนี้ครูจอยจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง คุณแม่ทำอาหาร และนอกจากคุณแม่จะมีหน้าที่ในการทำอาหารให้กับสมาชิกในครอบครัวได้รับประทานแล้ว คุณแม่ยังต้องทำงานบ้าน เช่น กวาดบ้าน ถูบ้าน ซักผ้า ล้างจาน หรือบางครอบครัวคุณแม่ก็ต้องออกไปทำงานนอกบ้าน เช่นเดียวกับคุณพ่อที่เป็นหัวหน้าครอบครัว คุณพ่อก็จะมีหน้าที่ออกไปทำงานนอกบ้าน หาเงินมาใช้จ่ายภายในบ้าน แล้วก็ยังมีคุณตา คุณยาย คุณปู่ คุณย่า ที่จะต้องมีหน้าที่คอยดูแลเด็กๆในระหว่างที่เด็กๆอยู่ที่บ้าน แล้วเด็กๆล่ะคะ มีหน้าที่ทำอะไรในครอบครัว หน้าที่ของเด็กก็คือ เรียนหนังสือ เด็กๆก็จะต้องตั้งใจเรียน เป็นเด็กดี ไม่ดื้อ ไม่ซน เชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณตาคุณยาย คุณปู่คุณย่า และคุณพ่อคุณแม่ และถ้าหากเด็กๆมีน้องตัวเล็ก เด็กๆก็ต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่ คุณตาคุณยาย คุณปู่คุณย่าดูแลน้อง แล้วเด็กๆก็ได้รู้จักกับหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวแล้ว เดี๋ยวครูจอยมีคำศัพท์ง่ายๆ มาให้เด็กๆได้เรียนรู้นะคะ ไปดูคำศัพท์ที่หนึ่งนะคะคำศัพท์ที่หนึ่งก็คือ father แปลว่า คุณพ่อ คำศัพท์ที่สอง mother คือ คุณแม่ คำศัพท์ที่สาม brother แปลว่า พี่ชาย หรือน้องชาย คำศัพท์ที่สี่ sister แปลว่า พี่สาว หรือน้องสาว คำศัพท์ที่ห้า baby แปลว่า น้องตัวเล็กค่ะ เด็กๆได้ทราบเกี่ยวกับหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวแล้ว วันนี้ครูจอยมีใบงานแบบฝึกหัด มาให้เด็กๆได้ทำเพื่อทบทวนบทเรียนนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่เตรียมใบงาน หน่วยครอบครัวหรรษา วันนี้เป็นใบงานเรื่อง แม่ทำอาหาร สังเกตในภาพสิคะมีใครบ้าง มีคุณแม่แล้วก็มีลูก คุณแม่กำลังทำอะไรคะ คุณแม่กำลังทำอาหารนั่นเองนะคะ แล้วก็มี ลูกกำลังช่วยคุณแม่นะคะ ให้เด็กๆนะคะ ระบายสีภาพ ให้เด็กๆระบายสีภาพใครเอ่ย ระบายสีภาพคุณแม่นั่นเองนะคะ สังเกตนะคะ ลูกใส่ชุดสีอะไรคะ ลูกใส่ชุดสีชมพู แต่จะให้คุณแม่ใส่ชุดอะไรดีนะ เดี๋ยวให้เด็กๆนะคะ เลือกสีตามจินตนาการเลยนะคะ โดยวันนี้ครูจอยก็จะเลือกสีน้ำตาลนะคะ ในการระบายเส้นผมให้คุณแม่ก่อน เด็กๆก็ไปทำพร้อมกับคุณพ่อคุณแม่ได้เลยนะคะ ในระหว่างที่น้องระบายสีคุณพ่อคุณแม่อย่าลืมสนทนากับน้องนะคะ เกี่ยวกับหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวนะคะ และเมื่อเด็กๆเข้าไปช่วยคุณแม่ทำอาหารในครัวเด็กๆก็อย่าลืมระมัดระวังเกี่ยวกับเตาไฟนะคะ ถ้าเด็กๆไม่ระวังก็อาจจะเกิดอันตรายได้ค่ะ แต่ภาพแม่ทำอาหารของครูจอยก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายภาพแล้วก็ส่งมาให้ครูจอยดูด้วยนะคะครูจอยก็จะได้ประเมินผลงานของน้องด้วยนะคะ และเดี๋ยวครูจอยจะพาเด็กๆไปประดิษฐ์ Finger Family หุ่นนิ้วมือกันต่อเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำ Finger Family ครอบครัวนิ้วมือ แต่เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์ก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้าง
อุปกรณ์การประดิษฐ์ Finger Family ครอบครัวนิ้วมือ 1. ตัวการ์ตูนครอบครัวของหนู 2. ปลอกใส่นิ้วมือจำนวน 5 นิ้ว 3. กาว
เมื่อเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการประดิษฐ์ Finger Family ค่ะ เด็กๆสังเกตนะคะ มีตัวการ์ตูนคุณพ่อ Daddy คุณแม่ Mommy Brother พี่ชายหรือน้องชาย Sister พี่สาวหรือน้องสาว แล้วก็ Baby ก็คือน้องนั่นเองนะคะ เดี๋ยวครูจอยจะเริ่มจาก Daddy ก็คือคุณพ่อก่อนนะคะ Daddy คือคุณพ่อก็จะ ทากาวที่คุณพ่อนะคะ ทากาวที่คุณพ่อแล้วก็ จะติดลงไปที่ปลอกนิ้วมือสีเขียวเด็กๆจะติดสีอะไรก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเหมือนครูจอยนะ เสร็จแล้วก็จะติดเป็น Mommy Mommy ก็คือคุณแม่นั่นเองนะคะ Mommy คือคุณแม่ ครูจอยก็เลือกใช้ปลอกสี ม่วงค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ คุณพ่อคุณแม่ก็ทากาวให้น้องหรือให้น้องฝึกทากาวเองก็ได้นะคะ ครูจอยก็จะทากาว brother brother ก็คือพี่ชายหรือน้องชายนะคะ ก็จะทากาวแล้วก็ติดลงไปที่ สีฟ้าค่ะ เด็กๆเลือกตามจินตนาการเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องเหมือนครูจอยนะ แล้วครูจอยก็จะทากาวที่ sister sister ก็คือพี่สาวหรือน้องสาวนะคะ ครูจอยเลือกใช้สีชมพูเลยนะคะ เสร็จแล้ว คนสุดท้ายก็คือใครคะ baby baby ก็คือน้องน้องตัวเล็กนั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นน้อง ผู้ชายนะคะ baby อันนี้เป็นผู้ชาย ก็จะติดลงไป ที่สี ส้มนะคะ แล้วครูจอยก็ได้ สมาชิกในครอบครัว Family My Family ก็คือครอบครัวของหนู มีใครมั่งคะ Daddy คุณพ่อ Mommy คุณแม่ Brother พี่ชายน้องชาย Sister พี่สาวน้องสาว and Baby น้องเล็กนั่นเองค่ะ และครอบครัวนิ้วมือก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆทำเสร็จแล้วอย่าลืมนะคะ ถ่ายรูปแล้วก็ส่งผลงานมาให้คุณครูประเมินด้วยนะคะสำหรับวันนี้ Daddy Mommy Brother Sister and Baby Goodbye ไปก่อนค่ะ
ทำใบงานคุณแม่ทำอาหาร และประดิษฐ์ The Finger Family หุ่นนิ้วมือครอบครัวเสร็จเรียบร้อยแล้วเด็กๆอย่าลืมไปอ่านหนังสือทบทวนด้วยนะคะ หนังสือกอไก่เป็นหนังสือภาษาไทย หนังสือ ABC เป็นหนังสือภาษาอังกฤษ 1 2 3 เป็นหนังสือตัวเลข ฝึกอ่านทุกวันฝึกอ่านบ่อยๆ เด็กๆจะได้มีพัฒนาการทางด้านความจำที่ดี สำหรับวันนี้ครูจอยต้องขอลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ